Ready go Ready โอเค
เออ
อันนี้จะเป็นที่พี่โชขี่นะคะอ่ะพี่โชเขาหลบหล่อนหลบเข้ามุมหน่อย โอเค อ่ะ มา เยี่ยมมาก
นี้ ในเป็นของใคร
โชครับ
ของไม่
เย้ ไปกันเล
ไปกันเลย
ย ระหว่างทางที่เราปั่นมาเราก็มาเจอตรงนี้นี่ จริง มันจะเป็นทุ่งแบบ คล้ายๆทุ่งดอกไม้อ่ะ เราจะมาลองถ่ายรูปกันดูนะคะ ว่ามันจะจะจะโปรยดอกไม้ด้วย อย่างเงี้ยพี่ดูนะ สวยไหม เอาตรงนี้มาตรงนี้เอาตรงนี้
ได้ด้วยสิ
พี่โช วันนี้ก่อนดิลูก วันนี้ก่อนลูก one two three สวยปะ
สวย
เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหมคะ
เอาใหม่ดิ
ญี่ปุ่นดังนั้นเลย สวยไหม เฮ้ยแก้ไปไหมอ่ะแก้ไปไหม อ่ะ Ready go ชีลอง Ready go ดิแม่จะลอง Ready go ลอง Ready go อ่ะลอง Ready go ทางไหนดีตรงนี้สวยตรงนี้ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ Ready go หนึ่งสองสาม Ready go
ก็
Ready go ไปเถอะค่ะ แทนแทน ตรงนี้เลยลูกตรงนี้เลย นี่นี่นี่ แป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน หนึ่งสองสาม Ready go Ready go แค่จะสบายโซบาโช Ready go
Let it
Ready go Ready better be the boy
go.
And โอ้โห โอ้ แอนโซเลซ่า สนุกจังเลย ภาพนิ่งนะ กดตรงนี้ไม่ได้ไม่ work นะคะเราใช้น้องจิ๋วถ่ายให้มันก็จะประมาณว่า มันก็จะเละๆเทะๆตุ้มเป๊ะแล้วก็มีความหวั่นไหวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองตั้งกล้องถ่ายเองดูนะคะจากมุมนี้เลยนี่ต้นไม้นี่คือขาตั้งกล้องอย่างดีของเราก็นี่ก็คือ background นะคะ background ด้านหลัง ปึ๊บปึ๊บอ่ะเดี๋ยวลองหลายๆมุมเดี๋ยวลองมุมนี้ดูก่อนเนาะ โอเคไหม
โอเคเอาใหม่
Lady girl Lady girl
เอาใหม่ ready go
Lady Lady go
เดี๋ยว
อ่ะก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรก็ไม่รู้นะคะแบตก็จะหมด แล้วก็ปิดคลิปนะตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นตรงสนามเด็กเล่นกันเนาะ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คลิปนี้คลิปนี้สั้นๆพอเนอะวันนี้เรามาถ่ายรูปแค่ตรงนี้พอ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันต่อนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า
กันใหม่คลิปหน้า
โอเคโอเคโอเคลูกเบื่อแล้ว
ถ่ายรูปไปนานแล้วเธอร้องไม่ไหวแล้วนะเห็นไหมอะแม่รอไงก็แบตหมด
โอเคค่ะโอเค โอเคค่ะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังไปเที่ยวที่อื่นมั่งเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
ใช่ วันนี้เราถ่ายแค่รูปแค่อันเดียวเองนะคะเราถ่ายรูปแค่แบบเดียวเองวันนี้ก็จะ
ร้อนด้วย
เป็นเป็นทุกอย่างแล้วนะคะ
เป็นทุกอย่างอะไรเนี่ย โอชิมาแม่แกะให้มา เร็วๆสิ แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงจุดหมายชัทีเนี่ย เราแวะพักตลอดเลยอะ นี่เราก็แวะพักกันอีกรอบแล้วนะคะ เพราะพี่โชปั่นไม่ทัน ไปกันยัง
ไปกันเลยปั่นช้าๆนะ
อ้าว แม่สิ่งอะ แล้ววันนี้เราจะถึงไหมเนี่ยลูก เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ ใช่ไหมจิ๋ว จักรยานมีไว้ขี่นะลูกไม่ได้มีไว้แขน แล้ววันนี้เราจะถึงจุดหมายกันไหมเนี่ย
มาต้องไปช้าๆแน่
แม่ก็ช้าแล้วอ่ะ
มาต้องช้าอีกนิดนึงนะ นิดนึงนิดนึง
เอาเร็วๆเข้า เนี่ยเนี่ยเสียงเครื่องบินไอพ่นเห็นปะ มันก็เลยปล่อยปล่อยควันออกมาเป็นเส้นๆแบบนู้น
ทำไมฉัน
อ่ะ
หายอ่ะ
ไป แบตสามเปอร์เซ็นต์สุดท้ายของเรานะคะ สุดท้ายเราก็มาถึงจุดหมายของเราที่จะมา สวน สวนไม่ใช่สนามเด็กเล่นค่ะ โอเค